ละครชีวิตรักเกิดใหม่มารักเธอ ลิขิตยังคงตามหาเพชรของราชวงศ์พิงค์เลดี้มาคืนเจ้าหญิงอิซาเบลล่า แต่ก็ยังไร้วี่แวว ไม่มีทีท่าว่าจะเจอคนร้าย และไร้เบาะแสของพิงค์เลดี้ สารวัตรครับ วันนี้เรามีความคืบหน้าของพิงค์เลดี้ครับ ว่าไงจ๊ะ ตอนนี้ผู้ใหญ่กดดันเรามาทุกทางเลย ว่ายังไงจะต้องรีบหาพิงค์เลดี้ให้เจอเร็วๆที่สุด ตอนนี้มีรายงานเข้ามาว่าเจ้าหญิงเกษณีกับพระมารดา อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ งั้นเหรอ สองคนนั่นมาทำอะไร ไม่ได้มีญาติที่ไหนที่เมืองไทยไม่ใช่เหรอ อย่างเจ้าหญิงอิซาเบลล่าก็มางานวันเกิดเพื่อน แต่เจ้าหญิงเกษณีกับแม่นี่สิ มาทำไม เห็นทางนั้นบอกว่าหากเพชรของราชวงศ์อยู่ที่ใคร คนนั้นจะได้เป็นรัชทายาทครับ นี่จ่าคิดว่า เจ้าหญิงเกษณีกับแม่ เป็นคนเอาสร้อยไปงั้นเหรอ ถ้าหากว่าเพชรหาย คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือเจ้าหญิงเกษณีครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะตามสืบดูพฤติกรรมของเจ้าหญิงเอง คุณตามต่อไป ได้เรื่องอะไรให้รีบมารายงานผม ครับสารวัตร หลังจากนั้นลิขิตก็ได้แอบตามพฤติกรรมของเจ้าหญิงเกษณีและพระมารดา และก็เห็นว่าเจ้าหญิงไปพบกับกิริตคู่หมั้นของเจ้าหญิงอิซาเบลล่า พี่กิริตได้ฟังที่เสด็จแม่บอกแล้วใช่ไหม พี่ได้ฟังแล้ว และก็รู้ว่าแผนการของป้าเอลย่าคืออะไร เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่อ้อมค้อม ระหว่างฉันกับพี่อิซาเบลล่า พี่จะเลือกใคร ใครที่มีพิงค์เลดี้ พี่ก็เลือกคนนั้นนั่นแหละ ไม่เห็นจะคิดยากเลย ดีค่ะ ถ้างั้นวันสถาปนารัชทายาท เราจะประกาศแต่งงานพร้อมพิงค์เลดี้ แน่ใจเหรอว่าพิงค์เลดี้อยู่กับเธอน่ะเกษณี มันอยู่กับฉันแน่นอน เพราะว่าฉันเป็นคนเอามันมาด้วยตัวของฉันเอง เธอเอามาได้ยังไง ไหนบอกพี่มาสิ อย่ารู้เลย รู้แค่ว่าพิงค์เลดี้อยู่กับฉัน และฉันจะกลายเป็นรัชทายาทที่แท้จริงของการินีก็พอแล้ว อย่างนี้นี่เองแหละ เจ้าหญิงเกษณีเป็นคนเอาสร้อยไปจริงๆด้วย เอ๊ะ มีอะไรเหรอ พี่กิริต พี่เหมือนเห็นตำรวจที่มันตามคดีพิงค์เลดี้แวบๆ แย่แล้ว ถ้ามันรู้ทางตำรวจจะต้องมาตามจับตัวเราแน่ มันจะต้องได้ยิน เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากเรา เราจะเอายังไงดีคะ จะให้มันรู้เรื่องของพิงค์เลดี้ไม่ได้นะ พี่คงต้องจัดการปิดปากมัน ก่อนที่เรื่องนี้จะแพร่งพรายไปถึงหูตำรวจที่ประเทศของเรา ฮัลโหล เอเกเตอร์ จัดการตำรวจที่ชื่อลิขิต อย่าให้มันรอดไปได้ กีริสสั่งขึ้น เจ้าหญิงเกษณีเองก็ยิ้มเยือกเย็น ใครที่มันขัดขวางเธอ เธอก็พร้อมจะเห็นมันตายต่อหน้าต่อตาได้อย่างไม่สงสาร ลิขิตรีบร้อนจะเอาเรื่องที่ได้ยินไปบอกกับเจ้าหญิงอิซาเบลล่า แต่เขาโดนรถคันหนึ่งชนจนหมดสติไป เจ้าหญิงผ่านมาทางนี้พอดีจึงเห็นเข้า ลิขิต ลิขิต แย่แล้ว หญิงสาวเรียกรถพยาบาล และออกไปกับเขา โอ้ย ขอให้ปลอดภัยทีเถอะ โอ้ย ฉันร้อนใจเหลือเกินลิขิต คุณจะต้องไม่เป็นอะไร หมอคะ คนไข้ที่ฉันพามาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คนไข้อาการหนักมากเลยครับ เราต้องการเลือดด่วน กรุ๊ป A อาร์ เอช Positive ตอนนี้กำลังขาดแคลนมาก ฉันค่ะ ฉันเลือดกรุ๊ป A เอาเลือดฉันไปได้เลย ถ้าอย่างนั้นก็มาทางนี้ แล้วเจ้าหญิงอิซาเบลล่าก็เป็นคนให้เลือดกับเขาไว้ ช่วยชีวิตของเขาได้อย่างหวุดหวิด ขอแค่ให้คุณปลอดภัย ต่อให้เอาเลือดฉันไปหมดตัว ฉันก็ยอม ลิขิต สวัสดีค่ะ อะไรนะคะจ่า ลิขิตโดนรถชน อาการสาหัสแล้วคะ เปิ้ลได้รับสายโทรศัพท์จากโรงพัก หญิงสาวตกใจมาก รีบมาที่โรงพยาบาลทันที เมื่อมาแล้วก็ได้เจอกับเจ้าหญิง ใครเป็นญาติของคนไข้ครับ ฉันค่ะ เจ้าหญิงอิซาเบลล่าเดินนำไปก่อน ทำให้เปิ้ลตกใจ ที่อยู่ๆเจ้าหญิงก็เสนอตัวเป็นญาติของเขา ฉันเองค่ะ ฉันเป็นญาติของเขา ไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรกับคุณลิขิตครับ เป็นคนรักค่ะ ฉันเป็นคนรักของลิขิต เปิ้ลอาปากค้าง ไม่คิดว่าจะมีคนมาประกาศตัวเป็นคนรักของสามี ซ้ำผู้หญิงคนนั้นก็ยังสูงศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิง เจ้าหญิง ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ เธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย ฉันเป็นภรรยาของคุณลิขิต อยู่ๆเจ้าหญิงก็บอกว่าเป็นคนรักของเขา เหรอ เป็นภรรยาของเขางั้นเหรอ ฉันเป็นคนพาเขามาที่นี่ เป็นคนช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ขอบคุณนะคะเจ้าหญิง ที่ช่วยพาลิขิตมาที่โรงพยาบาล แต่หน้าที่ต่อจากนี้เป็นของฉันค่ะ ใครบอกเธอ ประเพณีของประเทศเรา หากใครเป็นหนี้บุญคุณใคร คนนั้นก็จะต้องตกเป็นสมบัติของผู้ช่วยชีวิต แต่นั่นมันประเพณีบ้านของเจ้าหญิง บ้านเมืองฉันเราไม่ได้คิดแบบนั้น เขาเป็นของฉัน ลิขิตเป็นของฉัน จะเป็นของเจ้าหญิงได้ยังไง ในเมื่อเราสองคนแต่งงานกันแล้ว เขารักฉันไม่ได้รักเจ้าหญิง ฉันไม่สนหรอก ฉันเป็นคนช่วยชีวิตเขาไว้ ถ้าไม่มีฉัน เขาก็ตาย ฉันให้ทั้งเลือดเขา แล้วก็เป็นคนพาเขามาที่นี่ เพราะฉะนั้น เขาเป็นสิทธิ์ของฉัน เจ้าหญิง <laughs> ให้เขาตื่นขึ้นมาก่อน แล้วฉันจะให้เขาเลือก ว่าระหว่างเธอกับฉันที่มีบุญคุณกับเขา เขาจะเลือกใคร เปิ้ลได้ยินแล้วก็ว้าวุ่นใจ รู้สึกโมโหสุดขีด ไม่คิดเลยว่าจะได้เจออะไรแบบนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเปิ้ลจะทำยังไงกับเรื่องราวต่อจากนี้ค่ะ